เกมถือเป็นสื่อการสอนสำคัญที่ถูกหยิบยกมาใช้อย่างยาวนานในการถ่ายทอดหรือเสริมสร้างความรู้ใหม่ๆ ที่ผ่านมาเรามีวิดีโอเกมหลากหลายรูปแบบที่กลายมาเป็นเครื่องมือแห่งยุคสมัยใหม่ ช่วยเสริมทักษะและก็อำนวยความสะดวกให้ผู้ฝึกสอน สามารถมอบความรู้ใหม่ๆให้กับผู้เรียนได้อย่างง่ายดายขึ้น ในฝั่งของกองทัพเองก็มีการใช้วิดีโอเกมเป็นเครื่องมือสำคัญในการฝึกสอนเหล่าทหารมาอย่างยาวนาน เพื่อจำลองสถานการณ์ในรูปแบบต่างๆ และสร้างทักษะที่จำเป็น ถ้าพูดถึงการใช้วิดีโอเกมในกองทัพบก เราเชื่อได้ว่าหลายคนก็คงจะคุ้นเคยหรือได้ยินได้ฟังกันมาจากหลายที่แล้ว ในวิดีโอตัวนี้เราเลยขอหยิบเรื่องราวการใช้เกมในกองทัพเรือมาเล่าสู่กันฟัง เพื่อเป็นการสรุปประวัติศาสตร์โดยย่อ ย้อนกลับไปดูกันหน่อยว่ากองทัพเรือของสหรัฐอเมริกา มีการใช้วิดีโอเกมเข้ามาช่วยเหลือยังไงบ้าง ในการพัฒนาความสามารถของบุคลากรในกองทัพเรือ ประวัติศาสตร์การใช้เกมในกองทัพเรือของสหรัฐย้อนหลังกลับไปถึงปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก โดยกัปตันวิลเลียม แมคคาร์ตี้ ลิดเดิลเริ่มผลักดันการนำเกมสงครามเข้ามาใช้งานในวิทยาลัย ตัวเกมนั้นถูกนำเข้าและอ้างอิงมาจากเกมกระดานจำลองการรบจากประเทศเยอรมนี ในชื่อ Kriegspiel ซึ่งแปลว่า War Game ตรงตัว Kriegspiel เป็นเกมกระดานที่มีตัวหมากแทนที่เรือ ใช้แผนที่กระดาษจำลองการต่อสู้ระหว่างทัพเรือใหญ่ๆของสหราชอาณาจักรหรือประเทศญี่ปุ่น นอกจากการเล่นแบบตรงๆ เช่นการต่อสู้ระหว่างกองเรือในวิทยาลัย ยังมีการเรียนการสอนด้านการวางแผนขนาดใหญ่ โดยมีโจทย์เป็นสถานการณ์จำลองให้นักเรียนได้พยายามแก้ไข ซึ่งสถานการณ์จำลองเหล่านี้ก็ถูกเปลี่ยนแปลงตั้งใหม่ในแต่ละปี
America lost three destroyers. Here are seen the United States destroyers Downs and Shaw as they rest on the bottom of Pearl Harbor with decks awash after Jap bombers make direct hits on their decks.
ในช่วง เกิดการโจมตีจากกองทัพ ญี่ปุ่นที่เพิร์ลฮาร์ เบอร์ เหล่านายพลและผู้บัญชาการของกองทัพเรือสหรัฐแทบจะทุกคนได้ผ่านการสัมผัสกับเกมจำลองการรบกันหมด โดยหลังสงครามจบลง นายพลเชสเตอร์วิลเลียมนิมิสให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า สงครามกับญี่ปุ่นนั้นถูกจำลองกันแบบนับครั้งไม่ถ้วนที่วิทยาลัยการทัพเรือ ทำให้แทบทุกอย่างที่เกิดขึ้นในการต่อสู้ไม่ทำให้เราประหลาดใจ และน่าจะมีเพียงแค่การโจมตีแบบคามิคาเซ่ที่ถูกใช้ในตอนท้ายของสงครามเท่านั้นที่เราคาดไม่ถึง หลังสิ้นสุดยุคสงคราม การใช้เกมภายในกองทัพเรือก็เริ่มพัฒนาไปอีกระดับ มีการเริ่มต้นโครงการ Navy Electronic Warfare Simulator หรือว่า NEWS โปรแกรมจำลองการต่อสู้ทางทะเลบนคอมพิวเตอร์ ซึ่งตัวโครงการกินพื้นที่ถึงตึก สาม ชั้น ในวิทยาลัยการทัพเรือสหรัฐแห่งเดิม ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด NEWS ก็ถูกเริ่มต้นใช้งาน มีการติดตั้งตัวจำลองศูนย์ควบคุม ยี่สิบ ชุด มาพร้อมเซ็นเซอร์และเครื่องมือสื่อสาร และก็หน้าจอ สิบห้า นิ้วเพื่อแสดงผลข้อมูลการรบ NEWS แสดงผลการรบได้ทั้งฝั่งของผู้เล่นและฝั่งศัตรู ทั้งทางอากาศและทางทะเล มีการจำลองความเสียหายในการรบ รวมไปถึงผลแพ้ชนะในการต่อสู้ แต่โครงการ News นั้นใช้เวลาพัฒนาอย่างยาวนานถึง สิบสาม ปี ทำให้เมื่อโครงการถูกพัฒนาจนสำเร็จ เทคโนโลยีการสู้รบก็ล้ำหน้าไปอีกขั้นแล้ว เพราะว่าในขณะที่ตัวเกมจำลองความเร็วการเคลื่อนที่ของเรือได้สูงสุดเพียงแค่ ห้าร้อย น็อต แต่การสู้รบทางทะเลจริงๆนั้นล้ำหน้าเกินไปไกลแล้ว ส่งผลให้สุดท้าย News ก็ถูกโละทิ้งในที่สุด ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ กองทัพเรือพัฒนาโปรแกรมใหม่ในชื่อ Sea Control Tactical Analysis Game หรือว่า ซี แท็ก ซึ่งย้อนกลับมาใช้กระดาษและปากกาเป็นเกมกระดานกันอีกครั้ง ก่อนที่จะมาพัฒนาเวอร์ชันคอมพิวเตอร์ในชื่อ NAVTAC ตามหลังมา NAVTAC เป็นชุดคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่อกันโดยแบ่งเป็น สาม ส่วน ส่วนหนึ่งของทีมสีแดง ส่วนหนึ่งของทีมสีน้ำเงิน และอีกส่วนเป็นส่วนควบคุมเกม NAVTAC เปิดโอกาสให้ผู้เล่นเข้าควบคุมกองทัพขนาดใหญ่ มีจำนวนยูนิต สามร้อย ยูนิต และจำลองสถานการณ์การรบได้หลากหลายรูปแบบ ขอเล่าย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ กันอีกครั้งนะครับ ตอนนั้นเกมกระดานในรูปแบบสงครามทางเรือ ก็เริ่มมีการถูกพัฒนาออกวางจำหน่ายให้ผู้คนทั่วไปซื้อหามาเล่นกันแล้ว โดยที่โด่งดังที่สุดในยุคแรกก็คือเกมกระดานของ Fletcher Pratt ซึ่งโด่งดังในเรื่องของโมเดลเรือ และก็กติกาการเล่นที่เต็มไปด้วยรายละเอียด ซึ่งเกมกระดานแบบนี้ก็ได้รับความนิยมอย่างสูงทั้งในและนอกกองทัพเรือ พอมาถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เกมกระดานสงครามก็ได้รับความนิยมขึ้นมาอีกครั้ง แลรี่บอนนักเขียนนักออกแบบเกมและก็อดีตทหารเรือ ได้ปล่อยเกมกระดานที่มีชื่อว่า Harpoon ออกวางจำหน่าย Harpoon เป็นเกมกระดานที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง ซึ่งแม้แต่ทอมแคลนซี่นักแต่งนิยายชื่อดังก็เคยบอกเอาไว้ว่าตัวเขาเองนั้นใช้เกม Harpoon ในการอ้างอิงข้อมูลหลายอย่าง ระหว่างแต่งนิยายเรื่อง The Hunt for Red October ที่หลายคนยังจำกันได้ในเวอร์ชันภาพยนตร์ซึ่งนำแสดงโดยชอนคอนเนอรีตำนานผู้ล่วงลับ
Your conclusions were all wrong, Brian. Ten seconds. Halsey acted stupidly.
Harpoon เป็นเกมกระดานที่มีรายละเอียดสูงมากๆ ตัวเกมมีหนังสือคู่มือเรือ เครื่องบิน เซ็นเซอร์ ระบบอาวุธ กระสุน ซึ่งรูปแบบการเล่นนั้นเป็นเกมสลับตากันเดิน และสู้รบกันบนแผนที่กระดาษโดยใช้การทอยลูกเต๋า ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เกม Harpoon ก้าวหน้าไปอีกขั้นหลังถูกพัฒนาขึ้นสู่คอมพิวเตอร์ กลายเป็นวิดีโอเกมแบบเต็มตัว มีการเปลี่ยนแปลงระบบการเล่นมาเป็นเกมวางแผนแบบเรียลไทม์ และใช้ระบบหมอกสงครามหรือว่า Fog of War ในการพรางตัวยูนิต เพิ่มความลึกล้ำในการวางแผน แม้ตัวเกม Harpoon จะประสบความสำเร็จอย่างมากทั้งในหมู่เกมเมอร์ และก็ถูกนำไปใช้ในกองทัพเรือด้วย และมีการพัฒนาต่อยอดมาหลายต่อหลายเวอร์ชัน แต่สุดท้ายชื่อของ Harpoon ก็เลือนหายไปตามกาลเวลา การมาถึงของอินเทอร์เน็ตและคอมพิวเตอร์ที่ทรงพลังมากขึ้นเรื่อยๆ เปิดโอกาสใหม่ในการพัฒนาเกมที่มีศักยภาพมากยิ่งขึ้นในกองทัพเรือ การจำลองการรบที่มีความซับซ้อน มีการเชื่อมต่อระหว่างผู้เล่นหลายๆ คนถูกพัฒนาขึ้น กระทรวงกลาโหมของสหรัฐเห็นความสำคัญในโปรแกรมจำลองสถานการณ์การต่อสู้ และก็ได้มีการหยิบใช้เทคโนโลยีวิดีโอเกมในหลายภาคส่วนของกองทัพสหรัฐ ที่ Naval Postgraduate School การเริ่มต้นโครงการในชื่อ Massive Multiplayer Online War Game Leveraging the Internet หรือว่า เอ็ม เอ็ม โอ ดับเบิลยู จี แอล ไอ ซึ่งเป็นโลกจำลองออนไลน์ที่เปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมนำเสนอไอเดียและก็ความคิดเห็นเกี่ยวกับความมั่นคงของชาติ แนวคิดเบื้องหลังโครงการนี้ นั่นก็คือเกมเมอร์อาจจะมีไอเดียดีๆในการแก้ไขสถานการณ์สมมุติมากกว่าทหารที่ฝึกมา เช่นการจับตัวประกัน การโจมตีจากโจรสลัด ทำให้ผู้เชี่ยวชาญได้เข้ามาเก็บข้อมูล และก็นำไปใช้ในสถานการณ์จริง ตัวโครงการถูกปรับปรุงในปี สองพันสิบเจ็ด แล้วก็เปลี่ยนชื่อมาเป็น เอ็ม เอ็ม โอ ดับเบิลยู จี หรือว่า Massively Multiplayer Online War Game ปรับรูปแบบการเล่นให้ผู้เล่นเข้ามาเล่นผ่านทางเบราว์เซอร์ และให้ผู้เล่นเข้ามาต่อสู้กับ เอ ไอ ได้ ด้านสำนักโครงการวิจัยขั้นสูงด้านกลาโหม หรือว่า Defense Advanced Research Projects Agency หรือว่า ดาปา ได้มีการพัฒนาเกมจำลองกลยุทธ์ Anti-Submarine Warfare Continuous Trail Unmanned Vessel หรือว่า แอค ที เอ เอฟ ซึ่งเป็นการต่อยอดมาจากวิดีโอเกมที่ชื่อ Dangerous Waters โดยในเกม แอค ที เอ เอฟ ผู้เล่นจะได้บังคับหุ่นสำรวจใต้น้ำออกตามหาเรือดำน้ำของศัตรู การปล่อยออกมาให้เกมเมอร์ทดสอบโหลดมาเล่น ก็เพื่อให้ทางสำนักวิจัยได้มีข้อมูลนำไปวิเคราะห์ว่าการบังคับแบบไหนดีเยี่ยมและเหมาะสมมากที่สุด หรือล่าสุดในปี สองพันสิบแปด ทางกองทัพเรือสหรัฐได้มีการพัฒนาโครงการที่มีชื่อว่า Stealth Adapt ซึ่งเป็นโปรแกรมจำลองการบังคับโดรนที่สร้างขึ้นเพื่อให้ทางกองทัพเฟ้นหาตัวผู้บังคับโดรนที่มีความสามารถ เพราะว่าการบังคับโดรนถือเป็นทักษะเฉพาะตัวที่ฝึกฝนกันได้ยากในการฝึกซ้อมแบบปกติ ในปีเดียวกันนั่นเองทางกองทัพเรือสหรัฐก็มีการนำเอาจอยเกม Xbox สามหกศูนย์ มาดัดแปลงต่อพ่วงในเรือดำน้ำเพื่อใช้เป็นตัวบังคับระบบกล้องของเรือ โดยเรือดำน้ำลำแรกที่นำจอยเกมมาใช้คือเรือ ยู เอส เอส Colorado ซึ่งการใช้จอยนั้นมีข้อดีมากมายหลายแบบ ทั้งราคาถูก ใช้งานง่าย ฝึกซ้อมใช้งานเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้น ซึ่งตัวจอยนั้นใช้งานดีมาก จนกองทัพเรือสหรัฐมีแผนเพิ่มจอย Xbox สามหกศูนย์ ลงไปในเรือลำอื่นๆของกองทัพในอนาคตต่อมา และสำหรับเกมเมอร์ทั่วไปในยุคปัจจุบันที่โหยหาอยากจะเล่นเกมจำลองทางการรบทางทะเลที่สนุก ใช้ชั้นเชิง และได้เข้าต่อสู้กับคนอื่นบนโลกออนไลน์ เราขอแนะนำ World of Warships เกมออนไลน์ Action Multiplayer ที่นำเสนอการต่อสู้ทางน้ำแบบ arcade กึ่ง Simulation ที่เน้นความเร็ว สนุก ฉากสู้รบอลังการ แต่มีการวางแผนและเทคนิคที่หลากหลาย ใช้ความสามัคคีภายในทีม World of Warships มาพร้อมเรือรบมากมายหลายรูปแบบจากกองเรือชื่อดังทั่วโลก และยังสามารถอัปเกรด พัฒนาปรับแต่งเรือรบได้ตามต้องการ แน่นอนว่าตัวเกมยังอัปเดตแบบต่อเนื่อง โดยอาศัยการเป็นเกมออนไลน์ มีการเพิ่มเติมเนื้อหาใหม่ๆเข้าไปในเกมตลอดเวลา ยิ่งไปกว่านั้นตัวเกมยังเปิดให้เล่นกันแบบฟรีๆ เป็นเกม Free to Wins หมายความว่าต่อให้คุณเล่นฟรี คุณก็สามารถเอาชนะคู่แข่งได้ ไม่จำเป็นต้องเติมเงิน และข่าวดีสำหรับผู้เล่นใหม่ที่กำลังจะดาวน์โหลดตัวเกม World of Warships มาเล่นกันนะครับ วันนี้เรามีของขวัญพิเศษมามอบให้เพื่อนๆทุกคน ไม่ต้องทำอะไรมาก แค่เข้าไปโหลดเกมผ่านลิงก์ใน description ข้างล่าง พร้อมใส่รหัสว่า BOOM B O O M รับไปเลยทันที แพ็กสนับสนุนช่วงต้นเกม กับบัญชีพรีเมียม เจ็ด วัน เงิน สองจุดห้า ล้านเครดิต ลายพราง restless fire ยี่สิบ อัน และเรือ สอง ลำ กับเรือ Saint Louis และเรือแบบพรีเมียม Emden